เรามาพร้อมกับประเด็นร้อนๆเช่นเคยนะคะ เรื่องแรกเนี่ยโอ้อีก2วัน ถ้านับวันนี้ก็เป็นอีก3วันนะคะ คุณก้อยที่เราจะเข้าสู่การเปิดประเทศ เปิดเมืองแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของมติของสบคกันหน่อยว่ามีการปรับมาตรการอย่างไรตรงไหนบ้างนะคะ เพราะว่ามีรายงานข่าวจากการประชุมจากทางสบคในการปรับระดับพื้นที่ค่ะ ที่จะเริ่ม 1 พฤศจิกายนนี้ในวันเปิดประเทศนะคะ จุดแรกเนี่ยก็จะปรับพื้นที่ควบคุมและเข้มงวดสูงสุดก็คือสีแดงเข้ม 23 จังหวัดก็จะเหลืออยู่ 7 ก็ได้แก่จังหวัดจันทบุรี ตาก นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี ยะลา แล้วก็สงขลา แล้วก็ยังขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็น ห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่ 5 ทุ่มถึงตี 3 อยู่ แต่ว่าจังหวัดอื่นก็คือเดินทางปกติแล้วนะคะ เริ่ม 1 พฤศจิกายน ก็เว้นไว้ 7 จังหวัดนั่นเอง ทีนี้ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 30 จังหวัดเป็น 38 จังหวัด แล้วก็พื้นที่ควบคุม 24 จังหวัดเป็น 23 จังหวัด พื้นที่เฝ้าระวังสูง 5 จังหวัดก็คือนครพนม น่าน บึงกาฬ มุกดาหาร สกลนคร ก็คือพื้นที่เฝ้าระวังก็คือไม่มีนะคะ แล้วก็ในพื้นที่สีฟ้านำร่องการท่องเที่ยว 4 จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานคร กระบี่ พังงา ภูเก็ต ก็จะเปิดให้มีการขายดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนี่ก็ปรับเปลี่ยนนะคะ 1 พฤศจิกายนในวัน เปิดเมืองนั่นเอง เมื่อกี้ เป็นภาพการประชุมเราก็จะเห็นว่าท่านนายกก็มีการเข้าร่วมด้วย ทีนี้ วันนี้นะคะท่านนายกก็มีการแถลงเปิดเผยถึง
ค่ะ
4 แผนเปิดประเทศค่ะ แต่ทีนี้วันนี้เนี่ยปรากฏว่าก็ค่อนข้างที่จะเป็น Talk of the Town อยู่นะด้วยความเคารพนะคะท่านนายกรัฐมนตรี คือวันนี้เนี่ยช่วงจังหวะที่ท่าน ไปที่โพเดียมแถลงข่าวเนี่ยก่อนที่จะมีการแถลงข่าวนะคะ ปรากฏว่า เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย เกิดเหตุไม่คาดฝันนี่ค่ะ
โอ้
ด้วยความที่ตรงนั้นพื้นเวทีเป็น ยกระดับนะคะ ก็เลยทำให้ท่านนายกท่านเกิดสะดุด ว่าอย่างนั้นนะคะ ก็เซไปถึง2ครั้งเลยนะ แต่ว่าท่านก็ตั้งหลักแล้วก็แถลงข่าวต่อนะคะ แต่ทีนี้ท่านเนี่ยก็กล่าวกับสื่อมวลชนแก้เขินว่าอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมเวลาอยู่ต่อหน้าสื่อเนี่ยรู้สึกจะกดดันมากไปหน่อย พอดีว่าไม่ค่อยมีแรงประชุมมา3วันติดๆนี่ท่านบอกด้วยนะท่านพูดดักคอสื่อไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ใครเอารูปชั้น6ล้มเนี่ยไปเมื่อกี้แล้วก็มีเรื่องนะ
ค่ะ
เอาเรื่องที่เป็นสาระเนี่ยแหละค่ะด้วยความเคารพนะคะ ท่านนายก ก็อาจจะสะดุดล้มเล็กน้อยนะคะ ก็ตกใจกันทั้งทำเนียบเลยว่าอย่างนั้นแต่เรื่องของการเปิดเผย
ค่ะ
4 แผนเปิดประเทศค่ะ ปรากฏว่าวันนี้ หลังจากประกาศไปว่า 1 พฤศจิกายนเนี่ยให้เปิดประเทศนะคะ ก็ในส่วนของความร่วมมือจากประชาชนแล้วก็สถานประกอบการ ท่านก็บอกว่ามี 4 เรื่องก็คือ 1 ทุกคนต้องช่วยกันตามมาตรการสาธารณสุขแล้วก็มีวินัยในตัวเอง 2 สำหรับมาตรการเดินทางเข้าในเส้นทางบกและน้ำก็ต้องกักตัวเช่นเดิม 3 บุคลากรทางการแพทย์เราก็มีแผนความพร้อมในการดูแลรักษาการกักตัวเพื่อรองรับสถานการณ์ และ 4 เมื่อเราประกาศเปิดประเทศไปแล้วนักท่องเที่ยวอาจไม่เดินทางมาทันทีแต่ว่าต้องประกาศให้โลกรู้แล้วก็หลายประเทศกำลังดำเนินการตามการประกาศของไทยก็มีประโยชน์ให้ประเทศต่างๆวางแผนเตรียมการแล้วก็ไทยก็จะเป็นประเทศแรกในการพิจารณาเดินทางมาในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือหลักการนโยบายการปรับพื้นที่สีต่างๆก็ต้องมาพิจารณาอีกครั้งในการปรับสีโดยสบคก็จะนำไปพิจารณาอีกครั้งในพื้นที่แพร่ระบาดสูง ทีนี้ท่านนายกเนี่ยพลเอกประยุทธ์ท่านบอกด้วยนะคะว่าส่วนเรื่องของไอดอลสาวใช่ไหมก็คือลิซ่าที่มาไม่ได้เนี่ยที่เรานำเสนอกันไปเนี่ย ท่านก็บอกว่าก็ต้องเห็นใจเราก็พยายามติดต่อมานานแล้วเขาก็ต้องไปเคลียร์เวลาแต่ว่าเคลียร์ไม่ได้ทำให้ต้องเลื่อนออกไปโดยวันหน้าก็มีโอกาสมาอีกวันนี้ก็ให้แนวทางไปขอให้มีการแสดงของคนต่างประเทศที่มีชื่อเสียงเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวรวมถึงการแสดง5ภาคเพื่อให้นักท่องเที่ยวประทับใจเมืองไทยนะคะ นี่ท่านนายกก็พูดถึงแผนการเปิดประเทศที่จะเริ่มขึ้นในวันที่1พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะหลังจากที่มีนโยบายออกมาล่ะคนนู้นคนนี้ได้ผ่อนปลนได้เปิดประกอบกิจการต่างๆปรากฏว่ามีอีกหนึ่งกิจการที่เขาบอกว่าได้รับผลกระทบมาอย่างยาวนานถึง6เดือนมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดกิจการได้ก็เลยมีการโพสต์โชว์แชร์ออกมาในโลกออนไลน์แล้วก็เกิดการให้ความสนใจวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนี่ค่ะคุณเต้ยคะ Dream World
ค่ะ
หลายคนคุ้นเคยหลายคนก็อยากจะไปผ่อนคลายนะอยากจะไปคลายเครียดหลังจากที่เจอสถานการณ์โควิดไปอย่างยาวนานแต่ว่า Dream World เองก็โอ้โหเมื่อไหร่ฉันจะได้มี
ดิฉันยังอยากไปเลยนะคะคุณก้อยดิฉันชอบไปมากเลยนะตอนยังเด็กอะ
ค่ะตอนนี้ก็ไปเที่ยวได้นะคะเผื่อว่ารำลึกวัยเด็กได้เดี๋ยวรอเขาเปิดก่อนรอให้หน่วยงานภาครัฐเขาดูแลตรงนี้เนาะหลังจากที่สวนสนุก
ค่ะ ค่ะ
Dream World เองเขาก็ได้กลับมาเปิดบริการอีกครั้งเป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมก็คือช่วง15มกราคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็ต้องปิดลงค่ะปิดอีกชั่วคราวนะคะเนื่องจากโควิดนี่แหละตั้งแต่วันที่27เมษายนล่าสุดจนถึงปัจจุบันนี้นะคะปิดมาแล้ว6เดือนเต็มๆค่ะล่าสุดเองล่าสุดของล่าสุดเพจ
เออ
Dream World นะคะถึงกับทำมีมเผยแพร่ผ่านเพจที่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับเห็นใจไปตามๆกันอย่างนี้เลยค่ะบอกว่า Dream World นะคะโพสต์บ่นถึงสถานการณ์ที่ต้องปิดบริการนะคะแบบขำๆโดยเกาะกระแส Squid Game ที่หลายคนเขาดูซีรีส์ยอดนิยมทางช่อง Netflix เนี่ยเป็นท่านั่งรอ
ค่ะ
Dream World เปิดของผู้เล่นหมายเลข001เนี่ยค่ะแล้วก็มีคำว่าเฮ้อ รอดรีมเวิลด์เปิดแบบนี้เลยนะคะ ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดหัวเราะเป็นจำนวนมากถึง 6,500 ครั้ง ตอนนี้น่าจะมากกว่านั้นแล้วล่ะ แล้วก็มีแฟนๆสวนสนุกเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากด้วย พร้อมกับบอกว่ารอสวนสนุกเปิดอยู่เช่นกัน ซึ่งแอดมินเพจก็ยังคอมเมนต์ด้วยนะคะ โดยใช้ภาพของผู้เล่น 001 เนี่ยโพสต์บอกว่ารอตาลอยเลย อีกโพสต์ค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าถูกชาวเน็ตนะคะ กดไลค์กดแชร์อย่างถล่มทลาย ยังคงเกาะกระแส Squid Game เช่นเดียวกัน แต่ว่าคราวนี้ยกเอาเกม AEIOU หยุด
ค่ะ
อันนี้เลย มาเล่นพร้อม
เกมแรกของเรื่องเลยใช่ไหมที่ฉันจำได้เกมนี้
ใช่ค่ะ มาเล่นพร้อมกับตบมุกนะคะ บอกว่าตูหยุดมา 6 เดือนแล้ว โอ้โฮ
<chuckles>
คนก็แบบเข้ากับกระแสที่แบบติดตามซีรีส์มาก
ค่ะ เออ
พร้อมกับคอมเมนต์ด้วยนะคะ หลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายเลยเนี่ย ยังมีอีกอันนึงเนี่ยค่ะ ที่คุณเอื้อยแล้วก็คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของวัคซีน บอกว่าตอนนี้เนี่ยวัคซีนเต็มแขน
อืม
พนักงานฉีดวัคซีนเต็มแขนแล้วนะ แต่ไม่มีแผนที่จะเปิดเลยจ้า น่าเห็นใจเขาจริงๆนะคะมีต่อถามลุงแป๊บ
อืม ค่ะ
ขอให้ดรีมเวิลด์เปิดทีเถอะนะคะ ก็น่าเห็นใจ
ก็น้องๆหนูๆหลายคนก็อาจจะรออยู่นะคุณก้อยใช่ไหมก็จะได้ไปเที่ยวดรีมเวิลด์กันอะนะคะก็เป็นสถานที่ที่เรา
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอดูมาตรการของภาครัฐนะคะ คุณเอื้อยแล้วก็คุณผู้ชมว่าเขาจะเปิดให้บริการตอนไหนจะมีการผ่อนปรนในเรื่องของสวนสนุกอย่างไร
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ Dream World แล้วกันนะคะ
อืม ค่ะโลกสวนสนุกนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ